รายงานข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ดี แอล พี ดับเบิลยู อุบลนิวส์ ระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ได้ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน และรับคำร้องจากลูกจ้างกรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง จำนวน สอง ราย โดยมีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจำนวน สาม คน วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบสิบเอกยุทธศักดิ์ศรีวรกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เป็นวิทยากรสร้างการรับรู้เรื่องความปลอดภัยในการทำงาน และสิทธิประโยชน์ในสถานประกอบกิจการตามโครงการอบรมนิสัย อุตสาหกรรมและมัชฌิมนิเทศ ให้กับผู้เข้ารับการฝึกหลักสูตรเตรียมเข้าทำงานรุ่นที่ สี่สิบสอง จำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คน ณ ศาลาอเนกประสงค์ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานี วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบสิบเอกยุทธศักดิ์ศรีวรกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมพิธีเปิดฝึกหลักสูตรยกระดับฝีมือ โครงการพัฒนาฝีมือแรงงานตำรวจตระเวนชายแดนและครอบครัว สาขาช่างแต่งผมทรงทันสมัย ให้กับตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน ยี่สิบ นาย โดยมีนายสุภสิทธิ์กอเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานี วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบสิบเอกยุทธศักดิ์ศรีวรกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า และสร้างการรับรู้ภารกิจสำนักงาน ให้กับผู้ฝึกหลักสูตร การสานตะกร้าพลาสติกจำนวน ยี่สิบ คน ณ ศาลาวัดบ้านโนนตาล ตำบลโนนตาล อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี ฝากติดตาม เฟซบุ๊ก และ YouTube ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสาร หากมีข้อสงสัยหรือร้องเรียน สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ Official เพื่อนแรงงาน สสคอบ โดยสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ปรากฏในหน้าจอ หรือติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง ห้า ห้า สี่ ห้า เก้า กรณีต้องการเดินทางมาติดต่อด้วยตนเอง สามารถเดินทางมาตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ไม่ต้องการก่อ